สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดี
อ่า ผมกำนันยาปูกับหลานน้อยพร้อมกับน้องมินตรานะครับ มาพอกับพี่น้อง
มัน คือเก่า
เหมือนเดิมนะครับมื้อนี้นะครับ อ่า คลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าฝีมือการทำอาหารของน้องมินตรามื้อนี้มื้อนี้เฮาจะเฮ็ดหยังสู่เพิ่นเบิ่งเฮ็ดหยัง
ซุปผัก
เมนูซุปผักครับ เมนูซุปผักนะครับ มาเบิ่งขั้นตอนของการเฮ็ดนะครับ เครื่องเฮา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 เตรียมไว้แล้วเนาะอ่าขั้นอ่า
แม่น
ตัวนี้คือตำน้องตำใส่หยังแน่นี่
ตำพริก แล้วก็ขิง
พริกขิง อ่าหอม
หัว หัว หัวกระเทียม
หัวหัวหอมหัวกระเทียมถั่ว
หอมแดง
อ่าโอเคแล้วก็มีตำงาไว้แล้วเนาะงาเขาตำไว้เรียบร้อย
มีตำงา
มานี่สิใส่งานบ่นี่เอามาเบิ่งการการที่จะผสมนะครับ หลังจากที่เตรียมมาแล้วโอ้มันจะตัดตักตักมาใส่ ตัวนี้เป็นผักที่ที่เตรียมไว้นะครับ ผักในชามนี้คือเป็นผักที่ลวกเตรียมไว้เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็ตัก
งาใส่บัดนี้
ใส่ง่าเนาะ
อืม
ง่าง่าง่าตำถั่วแล้วตำอ่าตอนต่อมาก็ใส่แป้งนัว
ใส่แป้งนัว แล้วก็เกลือ
เกลือ
แต่ปลาแดกเรา เราบ่ใส่เด้อ
อืมปลาแดกพอใส่เนาะ
เพราะว่าคนมันกินปลาแดกบ่ได้ ก็เลยบ่ใส่
อ๋อก็คือบ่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 แม่นว่าเพิ่นบ่ใส่ก็คือใส่อยู่แต่ว่าในส่วนตัว ส่วนตัวก็คือเจ้าของน่ะกินปลาแดกบ่ค่อยได้ กินแล้วมันแพ้บ่หรือจั่งใด
กินแล้วมันแพ้
กินแล้วมันแพ้ก็เลยบ่บ่บ่กินเนาะ
อืม กินแล้วมันหายใจฝืด
กินแล้วหายใจฝืดนี่มันขยำนะครับ มามามาซาวๆใส่กัน เมนูซุปผักครับ ซุปผัก ผักนี่มีผักหยังแหน่ผักผักผักอยู่ในซ้ำเนี่ย
ยอด ฟักทอง
ยอดฟักทองยอดบักอือ
ยอดบักอึ
มียอดบักอือ
แล้วก็ผักนอก
ผักนอก
อันนี้ผักเอิ้นผักหยัง
อ่าอ่าอ่าอันนี้เอิ้นหมักถั่วพูทั้งพุ่นเพิ่นเอิ้นหมากหยัง
หมากหยัง ก็คือกัน
ถั่วพูคือกัน
อืม
อ๋อถั่วพูเอิ้นชื่อเดียวกันเนาะผักนอกอันเดียวกันฟักทองหรือบักอือก็เอิ้นคือกัน
แม่น เอิ้นคือกัน
สามผักนะครับ อยู่ในนี้ผักสามชนิดมาลวกนะครับ โอ้โหหอมเลย กลิ่นหอม ซุปนี่บ่เฮาเฮาใส่แค่นี้บ่เฮาบ่ได้ใส่หมักหมักนาว หมักนาวยังบ่ได้ใส่บ่
บ่ บ่ใส่ มันก็มีแต่แค่นี้ ส่ำนี้แหละ
<laughs> เบิ่งเตากำนันเยี่ยมครับเดี๋ยวสิได้จัดไอ้เตาชุดใหม่ให้เราอยู่นะครับ เตาจะอาจจะซื้อเตา แบบเป็นโต๊ะเนาะเป็นโต๊ะตั้งนะครับ ก็ได้เฮ็ดสะดวกสะดวก อืม
ซิม
ซิมบ่
ซิมเบิ่งดู
เดี๋ยวจะจะซิมลองเบิ่งนะครับ ชิมลองเบิ่ง
ชิม
เมนูซุปผัก อ่า
จางหรือว่า
ความจางความนัวบ่ความจางความเข้มความจางความเข้มก็น่าจะได้ ใส่เกลือนิดนึงก็ ดี เผ็ดเผ็ดหอมจริงหอมในง่าแล้วก็ เครื่องอย่างต่างๆนะครับ มันจะเพิ่มเกลือเข้าไป อัน พี่น้องที่ทุกคนก็อ่าเพิ่นอาจจะว่าเอ้า บ้านข่อยก็กินคือกันก็ปลาปลาแดกปลาร้าคือใส่หยังคือกันแต่ว่า มีส่วนมันมันเป็น ส่วนตัวของเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นเพิ่นอ่าใส่เครื่องปรุงตั้งแต่แบบนี้เนาะ หรือว่าแม่แม่เพิ่นเฮ็ดก็เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ได้บ่
แม่เฮ็ดบ่เป็นดอก
แม่เฮ็ดบ่เป็นติ
อือ
อืมที่ปู่ย่าตายายที่ว่าเคยกินมาแต่เด็กน้อยเพิ่นก็เฮ็ดพาเฮ็ดเฮ็ดกินแบบนี้บ่
ก็บ่กิน
ที่ บ่ที่ที่ใส่อันเครื่องปรุงเนี่ยนะก็คือปรุงปรุงใส่ใส่เกลือกับผงชูรสนี่
อ๋อ แม่น แม่นแล้วจ้ะ
อ๋อ แสดงว่าบ้าน อยู่อยู่ทั้งบ้านนี่บ่บ่ใครนิยมกินปลาแดกปลาร้าเนาะ
แม่น
อืม น้ำปลาก็บ่ค่อยใส่
บ่ใส่ใส่แต่เกลือ
บ่ใส่ใส่แต่เกลือ
แล้วก็แป้งนัว
ตั้งบ่อยากซื้อมาใส่หรือตั้งบ่กินหรือว่าบ่บ่มักกิน
ต่างบ่มักกิน
ตั้งบ่มักกิน เสร็จแล้วครับเมนูอาหารของเช้ามื้อนี้ เมนูหลักก็คือเป็น ซุปผักนะครับเรียกว่าซุปผัก
ซุปผัก
แล้ว อีกอันนึงอีกเมนูหนึ่งของเฮาก็คือ อันนี้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
ให้เอาหมอมาโชว์กันนะ ฝีมือต้มปลาเพิ่นครับ นี่ครับ ต้มปลา ปลานี่คือเป็นปลาที่ อันโตที่เฮาเอามาลาบเมื่อวานนี่แหละครับ
เลย
เรียบร้อยนะครับสำหรับอาหารของมื้อนี้อ้าว ฟังเสียงของน้องเนี่ยนะครับ อ้าวฝากไปในจักหน่อย
มื้อนี้จะมาเฮ็ดซุปผัก
นะ
แล้วก็แกงปลา
อืม
แกงปลาใส่หน่อส้ม
อ่าแกงปลาใส่หน่อส้มเนาะ
จะใส่เกลือ แล้วก็แป้งนัว ใส่แต่สองอย่างนี้
อ่า อ่า อันนี้เป็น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 เฉพาะท้องถิ่นพื้นหรือพื้นที่ที่น้องเคยอยู่เนาะ
แม่น
คือคืออยู่แต่ละพื้นที่อาจจะปรุงบ่คือกันเนาะ
แม่นแล้ว
อันนี้คือเป็นที่น้อง อ่า เคยเฮ็ดเคยกินมาเนาะ <laughs> อะ
ซุปผักก็คือกัน
ซุปผักก็คือกัน
แป้งนัว เกลือ
อ่าแป้งนัวกับเกลือคือกันอ้าวขอฝากช่องจักหน่อย
ทางบ้านส่วนหลายก็กินแต่แนวนี้ ใช้แต่แนวนี้
อ๋อ คือเคยกินแนวนี้เนาะส่วนมากก็เคยกินกินกินแบบนี้ปรุงปรุงแค่นี้เนาะ
แม่น แม่น
<laughs> เอาฝากช่องแหน่ฝากติดตามน้องแหน่
ฝากติดตามช่องแหน่เด้อทางทุกคน เอฟ ซี
อ่า
แล้วก็ช่องที่
ช่องใหม่
ช่องใหม่ฮักคำของ แต่ว่าก็บ่แม่นช่องของน้องคนเดียวเดะ
ช่องร่วมกับ
ช่องร่วมกับพ่อ
<laughs> ร่วมกับพ่อ
พ่อสัมฤทธิ์
<laughs> เปลี่ยนเฮ็ดนำกันเด้อครับพี่น้องอ้าฝากติดตามช่องใหม่ให้แหน่เด้อ
บางคน บางคนเขาคิดว่าแม่นช่องของน้องเอง มัน มันบ่แม่นช่องของน้องเองเดะ
เป็นช่องสองคนของสองคนนะครับ
อืม
อ่า
แม่น
ฝากติดตามฝากเบิ่งแยงกันไปโดนๆเด้อครับ เด้อเอาสำหรับคลิปนี้การทำอาหารก็คงจะไว้ส่ำนี้เนาะเอาไว้คลิปหน้ามากินนำกันแซ่บๆครับผมซุปผักกับแกงปลา
มา มากินข้าวนำกัน
อ่ามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
เอาส่ำนี้ คนหลายหลายจ้า.